สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน แปลงนี้ราคาคุยกันได้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ เก้าสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ด้านล่างเป็นปูนนะคะ บิวอินไม้สักทองค่ะ ด้านบนเป็นไม้สักทองนะคะ ตัวบ้านสวยค่ะทุกท่าน พร้อมเฟอร์นิเจอร์ ชุดโต๊ะ เก้าอี้ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ติดผนัง แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น ที่จอดรถ หน้าบ้านกว้างค่ะทุกท่านมีพื้นที่เหลือๆ และพื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ อยู่ที่ บ้านหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ค่ะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บ้านสวยราคาถูกด้วยค่ะทุกท่าน และอยู่ในทำเลที่ดีค่ะ อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการนะคะ อยู่ ใกล้กับเทศบาล อยู่ใกล้สถานีตำรวจ อยู่ใกล้ตลาดสดค่ะ ด้านหลังตลาดเป็นวัด เป็นสระน้ำ มีสถานที่ให้พักผ่อนออกกำลังกายได้นะคะ วิ่งปั่นจักรยานได้ค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อโทรคุยโดยตรงและนัดชมพื้นที่จริงกันได้ค่ะ โทรติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมหรือวิดีโอเพิ่มเติม เน้นติดต่อผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป เพื่อท่านจะได้รับชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันด้วย อย่างไรก็ตาม ควรนัดหมายไปดูแปลงจริงด้วยตนเองก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านและจะได้ตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วยนะคะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ